สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี มีภารกิจในการกระจายการถือครองที่ดินที่เป็นธรรมและยั่งยืน และจัดตั้งธนาคารที่ดิน ประสานงานรัฐและเอกชนเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างคุ้มค่า รวบรวมข้อมูลที่ดินและสนับสนุนให้ชุมชนมีการจัดการที่ดินร่วมกัน ผลการดำเนินงานของธนาคารที่ดินที่ผ่านมา หลังจากได้รับการสรรหาบอร์ดในปี 2559 ผ่านภารกิจ การกระจายการถือครองที่ดินและป้องกันการสูญเสียสิทธิ ประกอบด้วยโครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืน จัดที่ดินในรูปแบบแปลงรวมถือกรรมสิทธิ์ร่วม ดำเนินการไปแล้ว 27 พื้นที่ใน 16 จังหวัดผ่านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว 1,049 ครัวเรือนพื้นที่ 2,717 ไร่ โครงการหาข้อยุติในการบริหารจัดการในพื้นที่นำร่อง 4 ชุมชนภาคเหนือ ช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว 332 ครัวเรือนพื้นที่ 741 ไร่ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิในที่ดินของเกษตรกรและผู้ยากจน จากการจำนองขายฝากและถูกบังคับคดี ช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว 341 ครัวเรือนพื้นที่ 2,289 ไร่ โครงการตัวกลางที่ดินนวัตกรรมใหม่ ในการเพิ่มโอกาสการเข้าถึงที่ดินของเกษตรกร กระตุ้นให้เกิดการใช้ประโยชน์ในที่ดิน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ดำเนินการไปแล้ว 99 สัญญาพื้นที่ 764 ไร่ โครงการบูรณาการเพื่อการบริหารจัดการที่ดิน ประเภททรัพย์ค้างขายทอดตลาด บูรณาการร่วมกับกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม ดำเนินการนำร่องใน 2 พื้นที่จังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดเชียงราย โครงการสนับสนุนทุนสินเชื่อเพื่อการส่งเสริมอาชีพ และการพัฒนาที่ดินสาธารณูปโภคในรูปแบบกลุ่มของเกษตรกร บูรณาการร่วมกับสคทช.ดำเนินการไปแล้ว 17 พื้นที่ รวมผลการดำเนินการทั้งหมดช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว 1,821 ครัวเรือนกระจายการถือครองที่ดินไปแล้วทั้งหมดเนื้อที่ 6,513 ไร่ จากเงินลงทุนปัจจุบันมูลค่าที่ดินเพิ่มขึ้น 1,141.4 ล้านบาท แผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2569 เงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรเพื่อขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ 453 ล้านบาท ผ่านโครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืน ดำเนินการ 12 พื้นที่ 10 จังหวัด ผ่านโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิในที่ดินทำกินของเกษตรกรและผู้ยากจนจำนวน 40 ราย โครงการตัวกลางที่ดิน 50 สัญญา โครงการหาข้อยุติในการบริหารจัดการในพื้นที่นำร่อง 4 ชุมชน ภาคเหนือเนื้อที่ 11 ไร่ โครงการบูรณาการเพื่อการบริหารจัดการที่ดิน ประเภททรัพย์ค้าขายทอดตลาด 9 พื้นที่ โครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการส่งเสริมอาชีพและการพัฒนาที่ดิน 50 พื้นที่ และผลักดันการจัดตั้งธนาคารที่ดิน หรือองค์กรอื่นที่มีวัตถุประสงค์ในลักษณะทำนองเดียวกับธนาคารที่ดินให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ 2569 ธนาคารที่ดินมุ่งมั่นดำเนินการตามภารกิจกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในการเข้าถึงสิทธิในที่ดินของประชาชน ธนาคารที่ดินจึงตอบสนองนโยบายมีส่วนสำคัญ เพื่อกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ช่วยเหลือความเป็นอยู่ของครัวเรือนที่เปราะบางให้มีรายได้เพิ่ม ทั้งเพิ่ม GDP ของประเทศ เป็นส่วนสำคัญที่เป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG ของสหประชาชาติ นั่นคือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อันจะบรรลุความมุ่งหมายสูงสุดสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในปี 2573 และก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีรายได้สูงมีการพัฒนาที่ครอบคลุมยั่งยืน และมีภูมิคุ้มกันของวิกฤตทุกๆ ด้าน